ครับ สถานกงสุลที่เรียกกันสั้นๆเนี่ยนะครับชื่อเต็มก็คือสถานกงสุลใหญ่อย่างที่ผมประจำการอยู่ก็คือสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่เยอรมันเนี่ยก็จะมีสถานทูตอยู่ที่กรุงเบอร์ลินนะครับแล้วเราก็จะมีสถานกงสุลใหญ่อยู่สองที่ก็ที่นคร แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็นครมิวนิกสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็คือเป็นการทำงานที่ช่วย support สถานเอกอัครราชทูตอีกทีหนึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยจะอยู่ในเมืองหลวงที่เยอรมนีนี่ก็คือที่เบอร์ลินนะครับแต่เราจะมีสถานกงสุลใหญ่สองแห่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยเพื่อช่วยทำงาน support กันอีกทีหนึ่งงานหลักๆของสถานกงสุล ก็จะเป็นจริงๆคือรอบด้านนะครับมีทั้งการเมืองเศรษฐกิจสารนิเทศ รวมไปถึงงานกงสุลซึ่งเป็นงานหัวใจหลักของสถานกงสุลก็ว่าได้นะครับมันจะตรงตามชื่อที่ที่พูดเนี่ยนะครับซึ่งงานทางด้านกงสุลเนี่ยก็มีหลายอย่างหลายด้านที่คนไทยรู้จักกันดีก็จะมีงานทางด้านพวกหนังสือเดินทางใช่ไหมครับแต่ยังมีงานอย่างอื่นอีกก็คืองานคุ้มครองดูแลผลประโยชน์คนไทยนะครับมีในเรื่องของนิติกรสัญชาติรวมเรื่องการรับรองเอกสารและก็การดูแลพี่น้องคนไทยทั้งหมดนะครับก็จะเป็นงานทางด้านของกงสุลเราก็จะเป็นภารกิจที่ถือว่าสำคัญที่สุดของงานสถานกงสุลใหญ่นะครับแต่ก็ตามตอนนี้อย่างที่เราทราบนโยบายเราก็ต้องเน้นทางด้านเศรษฐกิจทางด้านปากท้องด้วยเพราะฉะนั้นงานหลักอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือการทำยังไงที่จะส่งเสริมการค้าการลงทุนรวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับระหว่างทั้งสองประเทศเพื่อจะได้นำเงินตราแล้วก็ช่วยเหลือปากท้องพี่น้องคนไทยนะครับส่วนงานทางด้านการเมืองอะไรต่างๆก็มีความสำคัญเพราะว่าในแต่ละรัฐนั้นก็จะมีรัฐบาลของแต่ละรัฐซึ่งเขาอาจจะมีนโยบายที่แตกต่างจาก นโยบายหลักของประเทศนะครับมันก็จะมีจุดบางอย่างหรือกฎกติกาบางอย่างหรือว่าระเบียบบางอย่างที่มันจะช่วยเอื้อในการที่พี่น้องจะไปอยู่หรือจะไปลงทุนหรือจะไปทำการค้ากันเราก็ต้องศึกษาแล้วก็รายงานมาเพื่อเป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยครับ ครับก็จริงๆก็แทบจะ ทุกประเภทนะครับมีตั้งแต่ถ้าย้อนไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับคนไทยรุ่นแรกๆก็มักจะเป็นสุภาพสตรีซึ่งไปแต่งงานกับคนเยอรมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นที่หนึ่งนะครับต่อมาก็จะมีลูกหลานอะไรต่างๆขณะเดียวกันก็เยอรมันเนี่ยมีความ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการศึกษานะครับที่ที่คนไทยเราไปเพราะนั้นก็จะมีนักศึกษาเนี่ยไปเรียนอยู่พอสมควรมีนักธุรกิจที่ไปทำการค้าการขายเปิดร้านอาหารไทยเยอะมากนะครับ ร้านนวดไทยก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรียกว่า ทุกรูปแบบที่คนไทยไปอยู่แล้วก็มีจำนวนเนี่ยถ้าตัวเลขทางการเลยที่ลงทะเบียนไว้กับทางการของเยอรมนีเนี่ยจะมีประมาณ หกหมื่น คนทั้งประเทศนะครับแต่เราก็เชื่อว่าอาจจะมีอย่างเช่นบางคนอาจจะแต่งงานแล้วหรือว่าแปลงสัญชาติหรือว่ามีสองสัญชาติมีลูกลูกครึ่งแล้วไม่ได้ลงทะเบียนเป็นคนไทยเนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะร่วมแสนคนนะครับแล้วอย่างที่บอกก็หลากหลายนะครับมีทั้ง เป็นทำงานร้านอาหารเป็นพนักงานนวดคุณหมอก็มีนะครับพยาบาลก็เยอะหลังๆนี้ก็มีพยาบาลเข้าไปหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโครงการแลกเปลี่ยนกันเราก็นักศึกษาก็พอสมควรทีเดียวครับ คือหน้าที่ของเราก็คือดูแลคนไทยทุกคนนะครับที่ที่ไปอยู่ในเยอรมนีโดยแต่ยังเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงว่าการแบ่งงานเนี่ยนะครับของสถานกงสุลเนี่ยเราก็จะมีรัฐในเขตกงสุลที่ต้องดูแลของผมนี่ก็ดูแลทั้งหมดห้ารัฐนะครับ แล้วก็ทางมิวนิกก็จะดูแลสองรัฐแล้วทางสถานทูตก็จะดูด้าน ที่อยู่ทางทางเหนือนะครับอีกเก้ารัฐนะครับเป็นทั้งหมดสิบ สิบหกรัฐนะครับ แต่คนไทยเนี่ยเมื่อวันที่เขาไปอยู่ในเยอรมนีเนี่ยก็ทั้งสามแห่งก็ช่วยกันดูแลนะครับเผอิญที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมีสนามบินนานาชาติซึ่งก็ถือว่าใหญ่ ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปนะครับจะเป็นจุดที่คนไทยจะต้องมาต่อเครื่องหรือมาเปลี่ยนเครื่องกันหรือจะมาเปลี่ยนเป็นทางรถทางรถไฟนะครับเพราะนั้นก็จะมีคนไทยอยู่เยอะ ก็มีบ้างครับบางท่านก็อาจจะมี ประสบปัญหาบ้างอย่างเช่นทำพาสปอร์ตหายทำอะไรต่างๆและเอกสารหายเนี่ยเราก็จะไปช่วยเหลือนะครับในการออกพาสปอร์ตเล่มด่วนให้แล้วก็พอพูดถึงจุดนี้ก็เลยอยากจะเตือนคนไทยนิดนึงในกรณีที่จะเดินทางไปเปลี่ยนเครื่องหรือจะไปลงที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับตอนนี้มาตรการค่อนข้างเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องการตรวจ การนำเงินตราเข้าประเทศเข้าออกประเทศนะครับเพราะว่าเขามีกฎหมายอยู่ว่าเงินตราที่จะเข้าออกประเทศได้เนี่ยจริงๆคือทั้ง อี ยู ทั้งหมดนะครับสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ให้เกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ยูโรนะครับซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เมื่อเดือนตุลาเนี่ยก็มีคนไทยท่านหนึ่งนะครับอาจจะไม่ทราบก็เอาเงินไปประมาณ แสนยูโรก็ถูกจับตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการถูกปรับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะเตือนคนไทยที่จะ ไม่ว่าจะเดินทางเข้าเยอรมันหรือแค่ไปเปลี่ยนเครื่องก็ตามเนี่ยนะครับ กรุณาอย่านำไปเกินแต่ถ้านำไปเกินเนี่ยก็ต้อง declare ต้องต้องแจ้งให้เขาทราบทางศุลกากรเขาทราบถ้าเกิดเราไม่แจ้งให้เขาทราบเนี่ยแล้วเขาตรวจพบเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะถูกปรับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ว่าเนี่ยเขาไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเงินสดเขารวมหมดเลยจะเป็นธนาณัติจะเป็น ตัวแลกเงินจะเป็นอะไรก็ตามรวมทั้งสร้อยทองหรืออะไรต่างๆที่เราติดตัวไปด้วยเนี่ยนะครับเขาจะนับรวมหมดถ้ามูลค่าเกิน หนึ่งหมื่น ยูโรเนี่ยเขาจะถือว่าเกินเขาจะถูกปรับทันทีถ้าเราไม่ declare ไม่บอกเขาก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากเตือนไว้นิดหนึ่งครับสำหรับคนไทยครับผม วัดไทยที่ในเยอรมันเนี่ย ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้เนี่ยแต่คร่าวๆเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ วัด วัดไทยนะครับวัดไทยจริงๆที่มีพระไทยไป จำวัดอยู่เนี่ยนะครับซึ่งในเขตของผมที่ดูแลเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบวัดนะครับในในทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าวัดนี้แล้วก็จริงๆเลยครับวัดเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเป็นที่รวมกิจกรรมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะมาทำบุญไม่ว่าจะมาจัดงานเทศกาลอะไรต่างๆเราก็ใช้สถานที่วัดเนี่ยจัดแม้แต่บางทีงานไทย festival เนี่ยก็ยังจัดในวัดนะครับเพราะว่าวัดก็จะมีพื้นที่พอสมควรแล้วก็เป็นที่ที่คนไทยรู้จักเวลานัดเจอกันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะนัดกันที่วัดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ทางสถานทูตเราเนี่ยสถานกงสุลด้วยนะครับเราจะใช้วัดเนี่ยเป็นจุดที่จะกระจายประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยนะครับรวมทั้งเป็นจุดที่เราจะไปรับฟังปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเพื่อเราจะได้ช่วยกันแก้ไขช่วยแก้ปัญหาให้กับคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นวัดเนี่ยมีความสำคัญมากเราจะจัดกิจกรรมร่วมกับวัดตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานทอดกฐินนะครับงานปีใหม่งานสงกรานต์งาน ลอยกระทงวัดทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดมีความสำคัญมากเราก็ทำงานประสานกับทางสถานทูตสถานกงสุลกันอย่างใกล้ชิดครับและจุดนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะครับเป็นที่พึ่งของคนไทยเวลาที่มีปัญหาหรือมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้วัดเนี่ยเป็นที่พึ่งและขณะเดียวกันเนี่ย วัดเนี่ยก็ยังเรียกว่าบางครั้งเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดอุทกภัย ไม่ทราบถ้าพี่น้องคนไทยตามข่าวนะครับเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากในเยอรมันเยอะมากในรอบที่แบบสามสิบปีเลยแล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะแยะแล้วก็โชคไม่ดีก็มีคนไทยบางส่วนที่ได้รับผลกระทบนะครับทางสถานกงสุลเนี่ยก็รีบไปดูแลคนไทยในพื้นที่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้วัดเนี่ยเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับคนไทยที่ประสบภัยแล้วก็เป็นจุดจุดที่เราเอา พวกอาหารแห้งยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มทั้งหลายที่มีความจำเป็นในเบื้องต้นเนี่ยนะครับไปไว้ที่วัดแล้วขอให้วัดเนี่ยเป็นจุดกระจายเพราะว่าสถานกงสุลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินและเดินทางไปดูแลในทุกพื้นที่ได้ตลอดเวลาแล้วก็เอาวัดที่อยู่ในจุดที่ใกล้กับจุดที่เกิดอุทกภัยเนี่ยนะครับเป็นศูนย์แล้วเราก็ส่งเจ้าหน้าที่เราไป mobilize ไปไปกลับมานะครับแล้วก็ไปทำอาหารไปอะไรต่างๆไปให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเฉพาะคนไทยเพราะมีทั้งคนเยอรมนีแล้วคนต่างชาติที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยเนี่ยเราก็ถือโอกาสเนี่ยทำเป็นว่าคนไทยทั้งหมดนะครับนักศึกษาน้องๆเนี่ยเราไปที่วัดแล้วไปช่วยทำอาหารกล่องเนี่ยสามสี่ร้อยถึงห้าร้อยกล่องแล้วเราก็ไปแจกคนที่ประสบภัยไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นแต่หมายถึงว่าคนเยอรมนีและคนอื่นด้วยอันนี้ได้ใจมากครับเขาบอกว่าโอ้โหทำไมคนไทยมีน้ำใจขนาดนี้เพราะว่าเหตุเกิดแค่สองวันเนี่ยคนไทยเราเอาทีมไปช่วยทั้งหมดทุกคนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนั้นก็ถือว่ามันเป็นมาตรการอย่างหนึ่งซึ่งนอกจากจะสร้างให้คนไทยมีความรักความสามัคคีกันแล้วเนี่ยเราต้องการแสดงให้เห็นว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไม่ทิ้งคนในพื้นที่เราพยายามที่จะช่วยเหลือกันเราพยายามที่จะเป็นประชาชนที่ดีประชาชนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและช่วยเหลือนะครับเขาก็รู้สึกถึงความที่ รักในคนไทยรักในความมีน้ำใจของคนไทยต่อไปเราทำอะไรมันก็จะมีความราบรื่นแล้วก็ความรู้สึกของความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ ครับก็อยากจะบอกพี่น้องคนไทยนะครับที่อยู่ในต่างประเทศว่าประเทศไทยเรานั้นมีวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติของความเป็นไทยที่ ต่างชาติเนี่ยมีความรักแล้วก็ชื่นชมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราแสดงความเป็นคนไทยความมีน้ำใจนะครับแล้วก็ความรักที่เราจะให้กับทุกๆคนความช่วยเหลืออย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้นเนี่ยนะครับเมื่อประสบภัยประสบความเดือดร้อนเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเฉพาะกลุ่มคนไทยด้วยกันเองแต่คนไทยเราเนี่ยรวมพลังเพื่อที่จะช่วยคนทุกคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับคนในพื้นที่มากแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่รวมในสังคมนั้นได้อย่างมีความสุขครับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในสังคมนั้นมีความสุขไปกับเราด้วยซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของคนไทยแล้วก็จะทำให้ต่างชาติยิ่งรักประเทศไทยมากขึ้นครับ